แล้วใครก็ตามที่เคยถ่ายรูปกับลุงแดงเอาไว้ อย่าลบนะลูกหลานนะ ภาพนั้นมีคุณค่า เจอลุงแดงไม่ใช่ง่าย ผมคือพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนะฮะ ผมไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแบบที่คุณเห็นนะ เห็นไหมลุงแดงง่ายกับลูกหลานทุกคน หลายๆ คนถ่ายรูปกับลุงแดง ลุงแดงจะให้ทำอย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็ใช่ จ๊ะเอ๋ก็มี บางคนขอให้ถ่ายเป็นอะไร รูปภาพลุกดิกดิกดอกอะไรให้ทำเนี่ย ลุงแดงก็ทำให้จัดให้ บางคนขอคลิปธรรมะสั้นๆ สัก 40-50 วิ ลุงแดงก็อวยพรให้นะ ใครขอพรลุงแดง ขอพรให้เพื่อได้งานทำ เรียนเก่ง หายป่วย สุขภาพดี ความจำดี ลุงแดงให้พรหมด เพราะลุงแดงมารื้อสัตว์ค้นสัตว์ ต้องการฉุดช่วยคนมีปัญญาเข้านิพพานในชาตินี้ ดังนั้นลุงแดง ผมบอกเลยว่า ผมคือเนื้อนาบุญของโลก ผมคือเนื้อนาบุญของทั้งสามโลก แต่คนอาจจะเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าผมไม่รู้สิ ใช่ จ๊ะเอ๋ เจอคนจำเกม รู้ไหมครับ เพราะว่าคนเห็นท่าอย่างนี้มันรับไม่ได้ แท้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  รู้รู้ จุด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  พลิ้วไหว กว่าจะพลิ้วไหวได้เนี่ยนะ ฝึกลากเลือดเลย เพราะว่าแก่แล้ว 72 ปี ตอน